เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งครับที่จะต้องพูดคุยกันหลังจากที่มาตรการของรัฐคุณนันดาท่านผู้ชมมีการเอื้ออำนวยให้กับภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเจริญเติบโต
ค่ะ
มีกลุ่มผู้แสวงประโยชน์ในช่วงนี้ในการขึ้นราคาอาหารขึ้นราคาการขนส่ง
อืม ใช่ค่ะ
ขึ้นราคาเรื่องของที่พักอาศัย
อืม
รัฐบาลเองครับโดยนายกรัฐมนตรีมีการสั่งการแก้ปัญหาโรงแรมนะครับร้านอาหารราคาสูงขึ้นกว่าเท่าตัวหลังท่องเที่ยวฟื้นตัวมอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกำกับอย่างใกล้ชิด ขณะนี้เองครับภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างมากโดยตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะครับมีชาวต่างชาติเดินเข้าไทยแล้วประมาณ6ล้านกว่าคนแต่สิ่งที่มาพร้อมกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจครับปัญหาที่ตามมาก็อย่างเช่นราคาโรงแรมที่พักร้านอาหาร ปรับตัวสูงขึ้นครับนายกรัฐมนตรีได้รับทราบปัญหาดังกล่าวแล้วมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กำกับดูแลตรวจสอบว่าระดับราคาบริการต่างๆในภาคการท่องเที่ยวที่ปรับตัวขึ้นในอยู่ในขณะนี้สมเหตุสมผลหรือไม่เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบและกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะมีความเข้าใจต่อสถานการณ์ทางธุรกิจของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการต่างๆมาช่วยเหลือค่ะทั้งมาตรการด้านการเงินมาตรการฟื้นฟูเช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันขณะนี้ดำเนินมาถึงเฟส 5 แล้วค่ะขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้ร่วมกันดูแลบรรยากาศให้การฟื้นตัวเป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยขอให้กำหนดอัตราค่าบริการให้สมเหตุสมผลไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคามากจนเกินไปเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของภาคการท่องเที่ยวในไทยระยะยาวด้วยค่ะ